ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนั่นเองนะครับวันนี้ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม เรียกว่าเดือดเดือดนะครับมีการแบบเทขายหุ้นใหญ่เนาะก็ถือว่ายินดีด้วย กับพรรคก้าวไกลนะครับที่ได้ขึ้นมานะครับถือว่าคะแนนเนี่ยท่วมท้นพอสมควรนะครับก็มาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เลือกเนาะส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าอยากมองเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็โดยภาพรวมเศรษฐกิจตอนนี้นะครับจะเห็นว่า มีการปรับตัวทรงตัวเนาะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดี นะครับพอพรรคก้าวไกลได้เข้ามาครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นเลย <laughs> ได้ชัดเลยสิ่งแรกนะครับเราก็จะเห็นในหุ้นใหญ่ต่างๆนะครับมีการปรับตัวลงเนาะอาจจะเป็นเพราะในส่วนของนโยบายครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับทำให้ความเชื่อมั่นของพวกบริษัทใหญ่ๆต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้ถูกลดทอนลงไปนะครับมีคนรู้สึกว่าเอ้ยจะโดน แบ่งพวก Market Share หรือเปล่านะครับพวก Market Universe ต่างๆจะถูกปรับเปลี่ยนหรือเปล่าดังนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามครับมามองว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้อยากให้ติดตามให้ดีครับวันนี้ครับก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูในหุ้นการบ้านเราจะเห็นนะครับว่ามีตัวไหนที่ทำไมมาถึงคิดว่าโอเควันนี้ถึงแม้ครับจะติดลบ20 กว่าจุดเลยช่วงหนึ่งเนาะแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็น 19.9 ก็คือประมาณ 20 มูลค่าการซื้อขายวันนี้น่าสนใจครับอยู่ที่ 68,000 ล้านสถาบันลบมาที่400ครับโบรกเกอร์ก็ลบที่200แต่ถ้าเราดูมูลค่าการซื้อขายถ้าเห็นว่าสถาบันก่อนหน้านี้ช้อปปิ้งกันเพลินนะ ซัดกันเป็นหมื่นนะครับแต่ตอนนี้เหลือหลักพันต่างประเทศวันนี้ลบครับส่วนในประเทศวันนี้เริ่มซื้อกลับเข้ามาเนาะเพราะว่าในสัดส่วนของคนในประเทศเนี่ยมองว่าตัวทิศทางเศรษฐกิจน่าจะกลับมาเริ่มขึ้นมาดีขึ้นนะครับก็เลยมองลักษณะแบบนี้ ทีเนี้ยสิ่งที่เราเห็นครับมูลค่าการซื้อขายก็จะมีทั้งกัฟ CPO นะครับ Makro Advance Siri นู่นนี่นั่นเนี่ยร่วงกันละนาวนะครับเนี่ยจะเห็นว่าแบบหุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเริ่มปรับตัวกันยิ่งมาดูเซ็ต50จะเห็นชัดนะครับเรียกว่าลงกันทั้งกลุ่ม เนาะ ทีนี้เราไปมองของกราฟครับ ไปมองกราฟกันสักนิดนึง มองกราฟกันหน่อย นะครับกราฟเนี่ยในทิศทางครับมามองว่าแนวรับแรก 1,554 นะครับจะเป็นจุดแรกนะครับที่เราจะใช้ในการรับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ เราดู time frame เนี่ยเราเห็นเลยว่ามันดีดลงแบบแรงมากนะครับก็ไม่ใช่จังหวะในการเข้าซื้อถูกไหมดังนั้นเนี่ยพอเรามองแบบนี้ครับจุดเข้าซื้อจุดนี้เราจะปล่อยไปแล้วเราจะมาเล่นจุดเข้าซื้อใน 1,516 ครับดังนั้นจุด 1,516 เนี่ยจะเป็นจุดแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อแต่ถ้าใครที่ เห็นว่ามันร่วงมา 554 แล้ว take ไปก็สามารถ take ได้ นะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจแล้วก็เก็บสะสมครับสำหรับตัวหุ้นไทยมามองว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังช่วงนี้จะเริ่มมีข่าวเริ่มมีการปรับนโยบายเริ่มมีการแต่งตั้งจากนั้นเนี่ยหุ้นมันจะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณเดือนพฤษภาเอ้ยเดือนสิงหานะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เริ่มมีการแต่งตั้งประกาศนู่นนี่นั่นครับลักษณะตอนนั้นอาจจะมีเริ่มมีการปรับตัวตามงบใน quarter 2แล้วนั่นเองนะครับ โอเคไปตัวแรกครับตัว YGG ครับแนวรับอยู่ที่ 7.25 ครับ Stop Loss 6.95 แนวต้านมองไว้ที่ 8 บาทพอดีนะครับสำหรับตัว YGG ยังน่าสนใจนะถึงแม้จะเปิดร่วงนะครับแต่มามองว่ามันก็น่าจะเกิดเป็นลักษณะ การกลับตัวของตัวนี้เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับรอดูว่ามันจะใช่สัญญาณการกลับตัวจริงไหมนะครับก็ถือว่าน่าสนใจครับ YGG นะตัวต่อไป SAT ครับตัวนี้ย่อลงมานะแต่แนวรับเรา 19.3 ครับให้รอแบบใจจดใจจ่อเฝ้ากันในจุดนี้แหละนะครับแล้วก็ stop loss ใช้ 18.6 เนาะส่วนแนวต้าน 21.3 ครับสำหรับตัวสมบูรณ์ ตัวต่อไป ARIP ครับจริงๆ ARIP เนี่ยแนวรับเราให้ไว้ตั้งแต่บาทหนึ่งแล้วถูกไหมลงมา 9.8 9.4 อุ้ยน่าสนใจมากตอนที่ลงมานะครับทีเนี้ยพรุ่งนี้มาจะเฝ้าแล้วว่ามันจะยืนได้ไหมถ้ายืนไม่ได้ก็ไม่ต้องสนใจจะเอาออกแต่ถ้ายืนได้แบบนี้น่าสนใจนะครับก็เอาเข้าการบ้านได้นะครับสำหรับตัว ARIP ก็ยังมองว่าดูดีพอสมควรครับดังนั้นเนี่ยแนวรับก็โซน1บาทแหละครับ stop loss ใช้ 0.94 นะส่วนแนวต้าน 1.26 ครับ ตัวต่อไป UVAN นะตัว UVAN เนี่ยแนวรับใช้ 7.45 ครับก็เชื่อว่ามีสิทธิ์จะย่อนะครับสำหรับตัว UVAN เนาะ แต่ความน่าสนใจของ UVAN คืออะไรรู้ไหมคือใน รูปแบบการหาเสียงนะครับของหลายๆพรรคเนาะก็จะมีในสัดส่วนพวกราคาน้ำมันปาล์มราคายางการแปรรูปพวกผลหมากรากไม้ต่างๆนะครับมีการทำสุราก้าวไกลนู่นนี่นั่นเอ้ยมันก็เป็นจุดที่ถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจอาจจะมี story play ในการเล่นเนาะแต่ถามว่าตัว UVAN เนี่ยควรที่จะ take action เลยไหมก็ตอบได้เลยว่ายังครับรอไปก่อนนะแนวรับก็ 7.45 เฝ้าไปนะครับตัวต่อมา AWC ครับตัวนี้ น่าสนใจนะครับตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าในสัดส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาเนี่ยในช่วง ตั้งแต่กลางปีช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเยอะมากแต่ช่วงค่อนไปปลายปีเนี่ยจะเริ่มมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ราคาจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยถือว่า สูงกว่าที่คาดไว้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวพวกโรงแรมครับก็จะได้ในส่งในกลุ่มนี้เนาะมามองว่าไอตัว 5.4 เนี่ยที่วงไว้ตอนแรกเนี่ยเป็นจุดที่แบบ play ค่อนข้าง play safe กับตัวนี้นะครับลงมาเด้งกลับเลย เนาะ stop loss ครับใช้ 4.9 นะครับแนวต้าน 5.9 นั่นเองนะสำหรับตัว AWC ครับตัวต่อไป ACE ตัวนี้จริงๆมาจะเอาออกนะสำหรับ ACE เนาะก็มองว่าตัวนี้แรงขายออกค่อนข้างเยอะเกินนะครับสำหรับ ACE เนาะก็ใครที่ยังตามครับ ACE ก็ให้รอดูก่อนว่าทิศทางเป็นยังไงเนาะแต่สำหรับมาร์คเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มาร์คจะไม่เล่นเพราะอะไรเพราะช่วงนี้มาร์คถือหุ้นมาร์คจะเล่น all in นะครับก็อาจจะเลือกเป็นบางตัวและเพราะว่า มันจะมีการกลับตัวของหุ้นหลาย ๆ ตัวเนาะดังนั้นเนี่ย time frame ถือว่าสำคัญมากนะครับกับการเล่นเนาะถ้าเป็นหุ้นเล็กให้เพื่อนๆเล่น time frame ย่อยมากๆนะครับ1นาทีได้100 tick ได้10 tick ได้เล่นลักษณะพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นหุ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะให้ไปดู time frame สัก 30 ไม่งั้นก็ 1 ชั่วโมงนะครับในการเล่น เนาะอันนี้มันก็จะแล้วแต่นะครับวิธีการของแต่ละคนนะ ก็ลุ้นไปครับ ตัวต่อไปทิสโก้ครับอย่างที่บอกไปเนาะว่าทิสโก้เนี่ยลงมาถือว่าต่ำแล้ว แนวรับ 91 เนี่ยถือว่าใครที่ได้ไปก็ play safe ครับ stop loss อยู่ที่ 89 เนาะส่วนแนวต้าน 95 มาร์กมองว่าถึงในระยะสั้นด้วยเนาะในเร็วๆนี้แหละเพื่อนๆจะได้ take กันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าการพักแบบนี้ค่อนข้างสวยมากๆสำหรับทิสโก้ครับ ไปต่อตัว TKN นะครับตัวเถ้าแก่น้อยนั่นเองเนาะแนวรับ 9.35 เพื่อนๆคิดว่าถึงไหมมามองว่าน่าจะไม่ถึงแล้วนะครับก็ใช้ gap แท่งนี้ในการเล่นนะครับส่วน stop loss ไม่ต้องไปไกลครับ stop loss ใช้แค่แท่งนี้พอ แนวรับ 10 บาทครับ stop loss 9.25 แนวต้าน 11.3 ถ้าถึงแล้วปล่อยผ่านนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีแรงย่อออกมาเฝ้ากันไว้ ตัว SC เป็นยังไงนะครับเรียกว่าชน stop loss นะครับใครที่หลุดก็หลุดไปเลยเนาะแล้วก็มีการซื้อกลับขึ้นมาครับ ในกลุ่มอสังหาเนี่ยเรียกว่าย่อกันเยอะนะ ถ้าให้ดูเนาะมี SC อันนี้มาให้ดูนะมี AP เห็นไหมมี LH เอ้ยผิดตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ AP นี้LH เนี่ย ดูการย่อของ LH AP อันนี้ เห็นไหมหลุด stop loss หมดเลย Origin เอ้ยผิดตัวอีกแล้ว เอา โอ้ยพิมพ์ผิดเยอะ เห็นไหมย่อกันเกือบทุกตัวนะครับดังนั้นเนี่ย SC ก็ย่อ แบบนี้ถือว่าสบายใจครับเพราะอะไรเพราะว่าไปกันทั้ง sector เนาะตอนนี้ก็รอดูไปก่อนแต่เห็นงบของซิริออกมาหรือยังถ้าเพื่อนๆเห็นแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเอ้ยตัวที่ตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะพอๆกันนะครับ อ่ะตัวต่อมา Human เอ้ยเมื่อกี้บอกไปยังแนวรับ 4.34 ครับ Stop Loss 4.08 แนวต้าน 4.70 นะตัวต่อมา Human ครับนี่แนวรับ 9.7 ครับ Stop Loss 9.3 แนวต้าน 10.6 นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าการพักฐานของตัว Human เนี่ยถือว่าพักลงมาในโซนล่างครับมาเล่นกันในกรอบล่างบวกกับตัว PE ของ Human ถ้ามาในราคานี้ถือว่าน่าสนใจครับเพื่อนๆนี่จะให้ย่อไปดู ก่อนหน้านี้นี่ในช่วงแรกนะครับที่ช่วงที่เขาเข้า IPO เข้ามาเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ7บาทนะครับดังนั้นตอนนี้9บาทเพื่อนๆก็คิดดูเอาว่าเป็นยังไงเนาะและในส่วนของงบครับก็ยังไม่มีขาดทุนนะ ลองดูครับสำหรับตัว Human มากว่าน่าสนใจมากๆไปต่อตัวมาใหม่ครับตัวคลินิกนั่นเองเนาะเสริมความงามช่วงนี้จะเห็นว่าพวกคามาคลินิกบิวตี้นะครับก็ขยับกันถือว่าพอสมควรเนาะตัวนี้แนวรับมาให้40ครับ 40 เพราะว่ามันขึ้นรัวแบบนี้ ให้ต่ำเลยนะครับ stop loss ใช้ 36 แนวต้าน 45.5 เนาะมาร์คก็ยังมองในกรอบเดิมนะ ใครที่เห็นไหมยังเล่นอยู่ก็จะได้จริงๆ มาร์ควางแผนไว้ตั้งแต่เดือนมีนาแล้ว นะครับ ก็ take profit ไปนะครับ ก็ขายทีนี้ก็เดี๋ยวมารอลุ้นว่ามันจะย่ออีกไหมถ้าย่ออีกก็จะซื้อนะครับ ก็เตรียมขายนั่นเองนะครับสำหรับตัวคลินิกครับ ตัวต่อมา HTC ครับ ตัวนี้หาดทิปก็ อย่างที่บอกเนาะกลุ่มน้ำใครที่ดูคลิปหุ้นปันผลจะเห็นนะครับกับการวางแผนของตัวนี้ในการวางแผนของมาร์คนะครับจริงๆแนะนำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าชนแนวต้านนะครับแล้วหยุดจอดไปที่แนวต้าน ลักษณะแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะ take action นะครับอันนี้เอามาเตรียมแนะนำเนาะก็ถือว่า 35 เป็นจุดที่เราจะใช้รับเพื่อนๆใจเย็นๆก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีแบบแรงย่อออกมาแต่มาคิดว่าย่อไม่น่าเยอะมากเพราะว่าวันนี้volume เข้า peak จริงๆนะครับขึ้นมาค่อนข้างเยอะเนาะดังนั้นเนี่ยแนวรับ 35 ครับเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับแล้วก็ stop loss ใช้ 32 แนวต้านมาขอดูอีกทีหนึ่งว่า 38.5 เนี่ยผ่านได้ไหมถ้าผ่านได้ก็ว่ากันใหม่ นะครับทีนี้ตัวที่เป็นหุ้นปันผลที่เราไล่ดูกันเนาะ AP ย่อแรง SMPC ย่อแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าแนวรับอยู่ที่ 11.5 นะครับนี่ HTC SPCG นะครับก็ถือว่าย่อลงมาพักฐานอยู่เนาะ volume วันนี้ยังไม่มานะแล้วก็ DRT นะครับก็ volume ก็หายไปเหมือนกันส่วน Max เนี่ย volume ยังดีครับแต่แนวรับ 11 บาทนะครับสำหรับตัว Max โอ้โหเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มหุ้นใหญ่ร่วงกันละนาวครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอครับไม่ยากเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ สวัสดีครับ